ไมโครเลทเน็กซ์ ปากกาเจาะเลือดรุ่นใหม่ น่าใช้กว่า ฟีเจอร์ปรับปรุงใหม่ใส่ใจเพื่อคุณ ฝาครอบแบบล็อกช่วยป้องกันการถูกเข็มทิ่มโดยไม่ได้ตั้งใจ ฝาครอบแบบหมุนสังเกตง่ายตั้งค่าความลึกได้ ห้า ระดับ ใช้ร่วมกับเข็มเจาะเลือดไมโครเลท กลไกการเจาะที่นุ่มนวล พร้อมด้วยตัวถอดเข็ม วิธีการใช้งาน ปลดล็อกและหมุนฝาครอบปากกาออก บิดแป้นกลมเป็นมุมฉาก ใส่เข็มเข้าไปตรงๆ ปิดฝาครอบปากกาแล้วบิดล็อกจนมีเสียงคลิก หมุนเพื่อปรับระดับความลึกในการเจาะ ดึงปลายปากกาออกเพื่อเริ่มการใช้งาน แนบปลายปากกาที่ด้านข้างของนิ้วแล้วกดปุ่มยิง ปลดล็อกและหมุนฝาครอบปากกาออก กดเข็มเข้าไปยังหัวแป้นกลม ดันแท่นปลดเข็มสีเทาไปข้างหน้าเพื่อทิ้งเข็ม ปิดฝาครอบปากกาและหมุนล็อก ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ หรือศึกษาคู่มือที่แนบมากับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการใช้งานอุปกรณ์ ไมโครเลทเน็กซ์